คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลเลขเด็ดงวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักลุงโชคดีและสำนักคัมภีร์สร้างบุญครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับจากสำนักลุงโชคดีลุงโชคดี สามสิบ ธันวาคม หกสาม ให้เลขเด่นสองรองเจ็ดมาครับและชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหกครับบนล่างกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับลุงโชคดีก็มาให้โชคให้ชัยสิ้นปีนี้แล้วนะครับชุดสองตัวมาเน้นๆครับหกชุดเท่านั้นนะครับจับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับโดยเฉพาะเลขเด่นสองและรองเจ็ดนะครับจะวางอยู่ที่หลักสิบครับท่านผู้ชมครับเด่นสองรองเจ็ด ลุงโชคดีจะวางอยู่ที่หลักสิบนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักคัมภีร์สร้างบุญสูตรสำเร็จนะครับ ประจำงวดวันพุธที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะให้เลขเด่นเหนือเด่นใต้มานะครับเด่นเหนือให้เลขวิ่งมาสามตัวครับเลขเด่นมาสามตัวได้แก่เลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็ชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้าครับสังเกตดีๆนะครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเลขเด่นนะครับ คัมภีร์สร้างบุญวางไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมครับเด่นเหนือครับและเลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสี่ สาม เจ็ดมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับเราไปดูเด่นใต้ครับสามตัวมาหนึ่งตัวเช่นกันครับเลขเด่นให้เลขห้าเลขหกเลขเก้าครับแล้วก็ชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดครับคัมภีร์สร้างบุญวางเลขวิ่งไว้ที่หลักสิบเช่นกันครับเลขห้าก็หลักสิบเลขหกก็หลักสิบเลขเก้าก็หลักสิบนะครับเก็บเป็นข้อมูลครับเสี่ยงโชคสิ้นปีนี้นะครับ งั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีโชคดีในวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ